เกาะแมวจังหวัดสงขลา ผมคิดว่าคงมีอีกหลายคนนะครับ ที่ไม่รู้ว่าที่นี่เราสามารถนั่งเรือมาเที่ยวได้ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันครับ ว่าที่เกาะแมวมีอะไรให้เราเที่ยวบ้าง และที่สำคัญทริปนี้เราไปแบบจอยทริป ใช้เงินเพียงแค่ 250 บาทเท่านั้นเองครับ จาก EP ที่แล้วที่เราได้พาทุกคนไปเที่ยวที่เกาะหนูกันมา เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกันต่อที่เกาะแมวครับ โดยเราจะนั่งเรือออกจากเกาะหนูไปเกาะแมวอีกประมาณ 10 นาทีครับ
เกาะแมวก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับห่างจากเกาะหนูนิดเดียว เรือทั้งสองลำก็จะลากคายักไปด้วยนะครับ เรามาถึงเกาะแมวแล้วฮะ นี่เกาะแมว
ที่เกาะนี้ถ้าเราจะเที่ยวให้ทั่วจริงๆ เราอาจต้องใช้เวลาทั้งวันเลยนะครับ แต่ครั้งนี้เรามาแบบจอยทริปคนละ 250 บาท ก็จะเป็นการเที่ยวแต่ไฮไลท์เท่านั้น ส่วนใครที่จะมาทั้งวันก็ลองสอบถามดูนะครับ
เกาะก็มีรูปร่างลักษณะมีคล้ายๆถ้ำ บรรยากาศเกาะแมวนะครับ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปด้านหลัง เกาะเขามีรูปร่างลักษณะ แปลกๆอยู่เหมือนกันนะ น้ำข้างล่าง ก็พอใสอยู่นะ เห็นปะการังจางๆอยู่ เป็นชาวบ้านผู้รอบ ไม่แน่ใจนะครับว่ารอบอะไร ครั้งแรกนะครับขึ้นเรือตอและ เรือตอและเนี่ยลวดลายสวยดีนะ นี่ครับ เกาะแมว ในที่สุดเราก็มาถึง ตอนนี้ก็กำลังผูกเรือสองลำไว้ด้วยกันนะครับ เรือคายักก็สามารถพายเล่นบริเวณนี้ได้ แล้วก็สามารถดำน้ำได้
ในเมื่อเรามาถึงเกาะแมวกันแล้ว เราก็มาชมบรรยากาศของเกาะแมวกันหน่อยครับ ว่าจะสวยแค่ไหน ที่เกาะนี้หลักๆแล้วกิจกรรมที่เราจะมาทำกันก็คือ ดำน้ำและพายเรือคายักครับ และยังมีกิจกรรมสุดท้ายที่มันสุดๆ แต่เดี๋ยวผมขออุบไว้ก่อนนะครับ
ครับอันนี้เดี๋ยวเราจะ นั่งเรือคายักไป ที่หาด มันมีหาดใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีหาดด้านหน้า
ร้านนี้ไปตกหมึกเหรอครับ ตกหมึกนี่ตก เอาเองหรือว่าตกให้นักท่องเที่ยว
ตกตกตกให้นักท่องเที่ยวก็ได้ครับ เพราะว่าผมมาเที่ยวเหมือนกันไม่ได้เอากลับครับ
อ๋อ เป็นคนมาเที่ยวเหมือนกัน
ถ้าได้ก็กินเลยถ้าอยากกินซาซิมิจัดทำให้ได้ครับ
อืม หมึกเยอะเหรอ
ก็มีไม่เยอะครับแต่ก็มีบางๆแต่ไม่รู้ว่ายังเข้าอะไรยังถ้าเข้าดีก็หมึกเยอะกัน
อืม เราเป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับไม่ใช่สตาฟ
ไม่ใช่ครับเราให้ท่องเที่ยวกันมาบ่อยครับ
อ๋อมาบ่อย
ใช่ครับ
พี่ชื่ออะไรอะครับ
อะไรครับ
พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อวาครับ
พี่วาอันนี้เป็น ไม่ใช่อภินันทนาการจาก ทัวร์นะ อันนี้อภินันทนาการจากนักท่องเที่ยวด้วยกัน <laughs> เอามาบ่อยแสดงว่ามาตกหมึกอย่างเดียวเหรอครับ
ใช่ครับผมว่ามันตกหมึก
ได้เยอะไหม มาทีนึงเนี่ย
ทีหนึ่งถ้าหมึกเข้าดีก็ได้ประมาณได้เยอะสุด20 กว่าตัว
ช่วงระยะเวลาชั่วโมงเดียวเนี่ยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ประมาณครึ่งวัน
ครึ่งวันบรรยากาศ ตรงนี้นะครับ จะว่าไปก็บรรยากาศดีนะ เป็นคนที่ไหนอะครับ
เป็นคนนราธิวาส
ที่มา โอ้บรรยากาศดีครับทุกคน บรรยากาศดีมากอะ มีหาดเล็กๆอยู่หาดหนึ่งนะครับ อูน้ำใส
หาดตรงนี้ก็จะเป็นหาดเล็กๆครับ แล้วก็เป็นหาดเพียงแห่งเดียวของเกาะแมว ถ้าใครจะมาที่หาดนี้ ก็จะต้องพายเรือคายักมาเท่านั้นครับ ส่วนพี่วา ก็ได้ออกไปตกหมึก ปล่อยให้เราดื่มด่ำกับบรรยากาศของหาดนี้อย่างเต็มที่ครับ
หาดตรงนี้ก็เป็นหาดหินนะครับ ก็ เป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราลงไป ดำน้ำกันครับไปดูว่าปะการังที่นี่เป็นยังไงนะ
เส้นทางที่ผมดำน้ำนี่นะครับ ต้องขอบอกก่อนเลยครับว่า ไม่ใช่จุดที่เขาให้ดำน้ำตามปกติ แต่เป็นเส้นทางที่ผมว่ายน้ำกลับจากหาดไปที่เรือเองครับ เส้นทางที่ว่ายน้ำกลับจากหาดไปที่เรือปะการังของที่นี่ ในเส้นทางนี้ก็พอมีให้ดูครับ แต่ก็ไม่เยอะมาก แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุด ก็คือผมได้เจอเรือจม และจุดที่เรือจมก็ดูสวยและเป็นธรรมชาติมากครับ
อันนี้เดี๋ยวเราทำกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ
ครับสอง
ให้เรือ
คนเดียว นั่งหลังกันเลย
ลาก เรือคายักนะครับ จะลากเป็นแถวคล้ายๆกับ
จะลากไปทิ้งไว้กลางทางครับ
บานาน่าโบ๊ทบางกี่ลากไปไกลวะ
ลากไปเกาะหนูเลยครับ
ไปถึงสะพานเลยเหรอ
ไม่ ครับถ้าไม่ไหวก็บอกได้ ไม่ไหวคือยังไง ร้อนหรือว่า
ร้อน
ไม่ใช่พายใช่ไหมไหวไหมใช่ไหม
<laughs>
ว่า
ไม่ไหวก็บอกได้ แต่ตะโกนแทบตายไม่ได้ยิน
สุดท้ายเลยมา
บรรยากาศจะวุ่นวายเล็กน้อยนะครับ
ไปเลย
ต้องต่อเป็นขบวนกันนะครับ กระชากเล็กน้อย มันก็แปลกๆดีว่ะ ไปแล้วไปแล้วฉิวเลย เมื่อกี้สอบถามข้อมูลจากบังกี่มานะครับ แกบอกว่าเดี๋ยวจะลากจากเกาะแมวเนี่ยกลับไปที่เกาะหนู ไปตรงที่เป็นสะพานที่จะให้เรากระโดดน้ำเล่นครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับบรรยากาศ การลากเรือคายักของที่นี่ มันจะเป็นยังไงมันแค่ไหน เห็นเขาบอกว่าคล้ายบานาน่าโบ๊ทมาก ลากกันทั้งหมด2ลำนะครับ มีลำของเราแล้วก็มีลำนู้นด้วย บรรยากาศสนุกสนานครับ มันก็แปลกๆดีนะ ตอนนี้เราผ่าน แหลมของเกาะแมวมาแล้วนะ บรรยากาศลำนู้นครับ หนุกหนานหนุกหนาน มันก็มันดีนะ แต่ได้ดีแบบว่ามันต้องมีเพลงตึบๆนิดนึง ใครมาแนะนำให้ลองเลยครับ กิจกรรมนี้
กิจกรรมนี้ผมว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากครับ สนุกและไม่เหมือนใครดี และทุกคนอย่าลืมนะครับ ว่านี่เราจ่ายเงินไปเพียงแค่ 250 บาทเท่านั้นเอง เป็นทริปที่คุ้มมากๆ ผมไม่เคยเจอ day trip ที่ไหน คุ้มเท่านี้อีกแล้วครับ สุดยอดจริงๆครับที่นี่ อยากให้ทุกคนได้ลองมากันครับ
จุดหมายปลายทางของเรา กลับไปที่เกาะ หนู bye bye ครับเกาะแมว ไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ ตรงนั้นมีเป็นพาคารนะฮะ จริงๆแล้วอะครับใครจะทำกิจกรรมนี้จะต้องใส่เสื้อชูชีพทุกคนนะอันนี้คือผมผิดพลาดเองต้องขอ อภัยด้วยก็คือ ลืมใส่ลงมาคือเมื่อกี้มันรีบจริงๆอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ใส่ชูชีพเพื่อความปลอดภัย บรรยากาศสดชื่น แปลกนะแดดมันแรงนะฮะแต่ว่ามันไม่ร้อน ครับตอนนี้เราก็มาใกล้จะถึงเกาะ หนูแล้วนะครับเกาะหนูอยู่ข้างหน้าเอง เดี๋ยวเราจะไปตรงสะพานโน้นนะครับทุกคนเห็นไหม เห็นเขาว่าเดี๋ยวจะให้เราไปกระโดดน้ำเล่นกันครับเป็น ไฮไลท์อีกที่หนึ่งของทริปนี้ครับ ครับถึงแล้วครับ บรรยากาศ เกาะหนูทางฝั่งนี้นะฮะ อดีตที่นี่เคยเป็นสถาบันการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งสถานีวิจัยเลี้ยงสัตว์ในกระชังนะครับแต่ตอนนี้ ไม่ได้ทำการแล้ว อดีตน่าจะเป็นท่าเรือของที่นี่นะครับเดี๋ยวแกน่าจะให้เรากระโดดน้ำตรงสะพานนี่แหละแต่ไม่รู้บริเวณไหนเดี๋ยวเราต้องไปดูกันครับ บรรยากาศการขึ้นเรือคายักเดี๋ยวถ่ายไว้แล้วกันนะเผื่อมีใครอยากจะดูว่ามันจะขึ้นยังไง น่าจะไปขึ้นทีละลำทีละลำ การขึ้นก็ไม่ได้ทุลักทุเลนะขึ้นง่าย น้องๆก็ คอยจับเรือให้นะ ทั้งดึงทั้งจับ ก็สนุกสนานกันไปครับ สำหรับคน ไม่ค่อยได้ ขึ้นเรือแบบนี้นะ ขนาดผมนั่งบ่อยๆผมยังสนุกเลยนะเอาพูดจริงๆถือว่าเป็นทริปที่คุ้มค่ามากครับ ค่าทริปถูกแสนถูกใครยังไม่เคยมาแนะนำให้ลองมาดูนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่เกาะหนูทางฝั่งนี้นะครับ อย่างที่บอกคือเรามาเน้นกระโดดน้ำที่สะพานกันนี่แหละ แล้วที่สะพานนี้ยังมีชื่ออีกด้วยว่าสะพานวัดใจครับ ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ที่มีวิวสวยและน้ำทะเลใส แถมยังมีชายหาดเล็กๆอยู่อีกหาดหนึ่งด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของการกระโดดน้ำที่นี่กันครับ ว่าจะสนุกสนานขนาดไหน
หนึ่งสองสามไป
หนึ่งสองสามไปเลย
ไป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  ตรงนี้นะครับคือสะพานนี้เขาเรียกว่าสะพานวัดใจ
ไม่ใช่วัดเส้าหลิน
ไม่กล้าพ่อไม่กล้าโดด
ยอดครับใครมาลอง
เห็นไหม
บังโทรหน่อยที่บัง ต้องโทรแล้วแหละ
มัน
บัง
ไม่ไหวแล้ว
วันนี้บังต้องโดนแล้ว
โดนแล้วก็เดี๋ยวบังหมดเลยนะ
อนุโลมไม่ใส่ชูชีพได้ก็ได้บัง ให้เกียรติว่าเข้าใช่ไหม อันนี้ก็คือบรรยากาศสะพานที่เรา กระโดดน้ำกันนะ ก็ ถือว่าบรรยากาศดีนะทุกคน ตอนแรกก็คิดว่าการมากระโดดน้ำมันจะ ธรรมดาไร้สาระ แต่ว่าพอลองแล้วก็สนุกนะ แต่ถ้าให้ดีอ่ะ มีทางขึ้นใกล้ๆตรงที่กระโดดหน่อยจะดีมากเลย อันนี้กระโดดปุ๊บมันต้องอ้อมมาขึ้นเรือไงมัน เหนื่อยบนเกาะฝั่งนู้นก็จริงๆสามารถเดินไปได้นะครับแต่ว่าเราก็ ไม่ได้เดินไป บังครับ
ครับ
ขึ้นไปทำอะไรกันนะ มีอะไรอ่ะบนเกาะ
อ๋อนี่เขา
ทำอะไรกัน
แคมปิ้ง
อ๋อค้างนี่
ตกเบ็ดปิ้งปลาอะไรของเขาคือแคมปิ้งนอนค้างคืน
อ๋อมาค้าง
มันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แล้วนี่ก็ ชาวบ้าน มาเที่ยวธรรมดา
แคมปิ้งก็เมื่อกี้บางทีบอก คนละ250เหมือนกันมั้ยหรือว่ายังไง
แต่เราจะไม่อยู่ดูแลไง แค่เรือมาส่งแล้วก็กลับไปเลยเรือทำภารกิจอย่างอื่นได้เขาเบื่อเมื่อไหร่เขาจะกลับเมื่อไหร่เขาโทรมา แต่ก็มีข้อแม้นิดนึงเรื่องที่ว่า คุณจะปิ้งย่างอะไรก็ไม่ว่า แต่ต้อง ไม่ทำความสกปรกเอาไว้
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ขยะยังไงขยะคุณเอาไปกี่อย่างเอากลับมาหมดมาทิ้งในเรือพวกผมเลยประมาณนั้น
โอเค สำหรับสายตกปลานะ หรือสายมาพักผ่อนชิว
ๆอะไรก็แล้วแต่นะ
นึกว่าจะเอาจริง
ผมไม่ดึงแล้วผมตกใจ
โอ้ ก็ถือว่าสนุกสนานกันทุกคนครับถ้าใครมาก็เตรียมตัวมาวัดใจกันด้วยนะครับ
แล้วเราก็กลับมาถึงฝั่งแล้วนะครับทุกคนก็ทริปที่นี่นะคนละแค่250 บาท คุ้มมาก แนะนำเลยครับแล้วก็มีค่าเช่าเรือคายักเพิ่ม200นะจะเช่าก็ได้ไม่เช่าก็ได้แล้วแต่เรา ถ้าใครจะมาเดี๋ยว เราไปถามรายละเอียดกับบังกัน
ว่าจะติดต่อได้ทางช่องทางไหนนะ
ของเราเท่าไหร่
ถ้าคนจะมานะติดต่อได้ทางไหน
ติดต่อได้ทาง 0617959597 ครับ ติดต่อทางได้ทางเพจเที่ยวเกาะหนูเกาะแมวครับ
ครับ
TikTok ก็ เที่ยวเกาะหนูเกาะแมว by บางกี
ครับถ้าใครจะมา โทรได้เลยฮะ คุ้มมาก ถูกมาก250 บาทเส้นทางท่องเที่ยวของที่นี่นะครับจะมีรายละเอียดตามนี้เลยฮะ โอ้เยอะนะจริงๆแล้วอ่ะ นี่ครับ อันนี้เป็นที่เที่ยวของเกาะแมวนะ แล้วก็อันนี้เป็นที่เที่ยวของเกาะหนูจริงๆมีเยอะมากนะทุกคน เนี่ยจุดท่องเที่ยวเยอะมากแต่ที่เราไปอ่ะมันแค่ไม่กี่จุดเองเพราะว่า เวลามันได้แค่นี้ถ้าใครมาก็มาขึ้นเรือที่ ท่าสองเลนะครับเดี๋ยวไว้เจอกับเราใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย